ครับวันนี้เรา จะมาทำหมูแดดเดียวกันนะครับหมูแดดเดียว ตอนนี้ก็หั่นหมูเรียบร้อยแล้วนะครับหั่นหมูเรียบร้อยแล้วครับก็ เดี๋ยวเราก็จะ มาเริ่มทำกันเลยซึ่ง หมูเนี่ยนะครับก็จะหั่นประมาณชิ้นประมาณนี้นะครับนะ เราก็จะใส่กระเทียมเลยนะครับกระเทียมตำ นะครับ ใส่พริกไทยนะครับพริกไทยวันนี้ใส่พริกไทยดำ นะครับใส่เข้าไป ใส่เกลือนิดนึงนะครับเพราะเดี๋ยวเราจะมีความเค็มของอันอื่นอีก นะครับ ใส่เกลือ1ช้อน นะครับ ใส่ น้ำมันงา นะครับ ใส่น้ำมันงา ใส่น้ำตาลนิดนึงนะครับใส่มากไม่ได้เพราะว่าใส่มากแล้ว เขาก็จะ เวลาทอดแล้วจะดำนะครับทอดแล้วจะดำ ใส่ซีอิ๊วขาวนะครับ ใส่ซีอิ๊วขาว นะครับแล้วก็ขยำให้เข้ากัน นะครับขยำให้เข้ากัน นะครับเราก็ใส่แล้วเราก็มาขยำกันต่อนะครับอีกอันนึงที่ยังไม่ได้ใส่ก็คือซอส หอยนะครับใส่ลงไป นะครับ เพราะว่า จะได้เพิ่มรสชาติความอร่อยเราอันใช้หมูเช็ด นะครับ เดี๋ยวเรามานวดกัน นะครับเพื่อที่จะให้ เครื่องปรุงต่างๆเข้าเนื้อนะครับเราก็ใช้ระยะเวลาในการนวด สักประมาณ10 นาที นะครับก็นวดไป นะครับนวดให้เข้ากัน นะครับหมูเพื่อที่จะให้รสชาตินะครับของ เครื่องเทศนะครับเข้ากับเนื้อหมู นะครับ ก็จะ ขยำไปเรื่อยๆนะครับ ยิ่งขยำนานเท่าไหร่ยิ่งจะเข้าเนื้อนะครับนะก็จะมีความอร่อยขึ้นนิ่มขึ้นนุ่มขึ้น นะครับน้ำมันงาก็ทำให้หอมนะครับ ทำให้หอม ซอส ซีอิ๊วขาวนะครับ ก็จะช่วยเพิ่มรสชาตินะครับเกลือที่เราใส่ลงไปนะครับก็จะ ทำให้มีความเค็ม ส่วน ที่เราไม่ใส่น้ำปลาเพราะว่าน้ำปลามันจะมีกลิ่นนะครับมีกลิ่น ก็เราใช้ซีอิ๊วขาวนะครับใช้ซีอิ๊วขาวก็จะมีกลิ่นหอมของถั่วเหลืองนะครับของถั่วเหลือง เราก็นวดไปเรื่อยๆนะครับ นวดไปสองมือก็นวด ผลัดกันนวดเพราะว่าเมื่อยก็เปลี่ยนมือนวดนะครับ ให้เครื่องเทศเขาเข้าเนื้อ นะครับให้เครื่องเทศเข้าเนื้อ นวดนานเนื้อก็จะนุ่มนะครับ นุ่ม ทำให้อร่อยนะครับ หลังจากพอเรานวดได้ที่แล้วนะครับเราก็จะเอาไปผึ่งแดดนะครับผึ่งแดด ไม่ต้องแห้งมากนะครับเพราะว่าถ้าแห้งมากก็จะแข็ง นะครับเอาแค่ หมาดๆนะครับหากกินไม่หมดก็ใส่ตู้เย็นนะครับนะ ถ้าเราทอดไม่หมดก็ใส่ตู้เย็น นะ แล้วก็ใส่ช่องฟรีซไว้จะได้รักษาสภาพของ หมูแดดเดียวของเราครับเพราะว่า ผ่านการทำเรียบร้อยแล้วก็จะไม่เสียนึกอยากกินตอนไหนก็นำมาทอดได้นะครับจะมาทอดเป็นกับแกล้มก็ได้หรือ จะมาทอด เป็นเครื่องเคียง นะครับ อาหารหรือจะทอดกินกับข้าวเหนียวก็ได้ นะครับทอดกินกับข้าวเหนียว ตอนนี้ก็นวดไปเรื่อยๆครับ นวด ให้เครื่องเทศเข้ากับเนื้อนะครับการนวดนี่ก็จะทำให้ หมูเราอร่อยยิ่งขึ้นนะครับเหมือนการทำหมูส้มปลาส้มอะไรต่างๆพวกนี้ต้อง นวด นะครับต้องคลุกเคล้าให้เข้ากัน คลุกเคล้าให้เข้ากันจะทำให้ ได้รสชาติที่ ดีขึ้นนะครับ ก็นวดไปเรื่อยๆ นะครับก็ นวดได้ที่แล้วพอแล้ว นะครับเดี๋ยวเราก็จะเอาไปผึ่ง นะครับผึ่งไปตากเองครับ ตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อย นะครับสำหรับการนวดนะครับการทำหมูแดดเดียว นะครับเดี๋ยวเราค่อยมาดูอีกทีนึงว่ารสชาติของหมูแดดเดียวจะเป็นยังไง นะครับ ก็หลังจากเรา <coughs> ได้นำไปตากแดดผึ่งแดดสักพักหนึ่งนะครับ ก็พร้อมที่จะเก็บเข้ากล่องแล้วครับ ครับก็เก็บใส่กล่อง นะเพื่อที่จะ เก็บใส่ตู้เย็นนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราไปลองทอดดูก่อนนะครับ ว่าวันนี้จะเป็นยังไง ครับเดี๋ยวเราก็มาลอง ทอด หมูกันเลย นะครับ เรามาลองทอดดูซิว่าหมูแดดเดียวเราจะเป็นยังไง ใส่น้ำมันลงไป รอให้น้ำมันร้อนสักหน่อยหนึ่งครับ ดูดควันหน่อยครับ เสร็จแล้วเราก็จะนำหมูที่เรา ได้ผึ่งนะครับลงทอด เราก็จะทอดด้วยไฟอ่อนๆนะครับ เพราะว่าถ้าไฟแรงแล้วเดี๋ยว จะไหม้ นะครับ ไม่ทันสุก หอมกระเทียมเลยครับ หอมกระเทียมพริกไทย เราได้ใส่น้ำตาลไปนิดนึงนะครับถ้าใส่มาก ก็จะมีความหวานพอมีความหวานปุ๊บก็จะไหม้ง่ายนะครับแต่เราใส่ไปนิดเดียว ครับ แล้วเบาไฟลง นะครับต้องทอดไฟอ่อนนะครับ หมูจะได้สุกทั่วถึง ถ้าเพื่อนๆอยู่ก็จะ ได้กลิ่นหอมของกระเทียมพริกไทยเลย ครับหอมมากเลย หมูก็เริ่มที่จะสุกแล้วเพราะว่าเราหั่นชิ้นที่ไม่หนา ตอนนี้หมูก็เหลืองสวยแล้ว กระเทียมก็หอมเหลืองเชียว นะครับเหลืองเชียว เราจะไม่ทอดจนแห้งนะครับเพราะว่าถ้าแห้งแล้วจะหมูมีความแข็งนะครับหมูมีความแข็ง แล้วก็กินไม่อร่อย นะครับ พอแล้วเสร็จแล้วครับ เดี๋ยวเรา ก็จะ หมูขึ้น เป็นไงเพื่อนๆหมูแดดเดียวเราเสร็จแล้วนะครับ ก็ หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้ หมูแดดเดียวเรา นะครับหลังจากเราทอดแล้วหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะครับ อร่อยนะครับอร่อย